Matichon Podcast.
Matichon Podcast สะพานแห่งกาลเวลา ว่าด้วยความเป็นอมตะ โดยไพรัตน์ พงศ์พานิช มีข่าวที่ไม่ควรจะเป็นข่าว แต่กลับโด่งดังไปทั่วโลก เล็ดลอดออกมาจากกรุงปักกิ่ง ประเทศจีนเมื่อเร็วๆนี้ นั่นคือ กรณีที่ผู้นำอย่างวลาดิมีร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย ถกกันอย่างจริงๆจังๆ กับสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน ถึงความเป็นไปได้ของการมีชีวิตเป็นอมตะ โดยอาศัยเทคโนโลยีใหม่ๆ ทางชีววิทยา ตามเนื้อความของการสนทนาในที่เผลอระหว่างรับชมขบวนพาเหรดสรรพาวุธ เพราะเข้าใจว่าไมโครโฟนจะจับเสียงสนทนาไม่ได้ ปูตินถึงกับเสนอแนะว่าเราสามารถใช้วิธีการเปลี่ยนอวัยวะที่ใช้การไม่ได้ซ้ำๆหลายๆครั้ง เท่านี้เราก็กลายเป็นหนุ่มตลอดกาล เป็นอมตะไม่มีวันเสียชีวิต ฟังดูเข้าท่าและมีเหตุมีผล เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ ทำนองเดียวกับที่เราเปลี่ยนอะไหล่รถยนต์ซ้ำๆ เพื่อให้รถที่เราใช้ใหม่อยู่เสมอ แต่โดยข้อเท็จจริงที่ว่าเนื้อตัวคนเราไม่ใช่รถยนต์ หากใช้วิธีเดียวกันอย่างที่ว่าเพื่อแสวงหาความเป็นอมตะและความหนุ่มแน่นอยู่เสมอ จะเป็นไปได้จริงหรือ คำตอบก็คือการเปลี่ยนอวัยวะใหม่ไปเรื่อยๆ เพื่อความเป็นอมตะของมนุษย์ ยังเป็นจริงไม่ได้ในทางวิทยาศาสตร์ อย่างน้อยก็ด้วยเทคโนโลยีเท่าที่คนเรามีอยู่ในเวลานี้ แถมยังมีข้อกังวลในเชิงจริยธรรมตามมาอีกต่างหาก ปัญหาที่เห็นชัดๆ ประการหนึ่งก็คือ อวัยวะสำหรับการนำมาปลูกถ่ายเพื่อความเป็นอมตะนั้นเอามาจากไหน การปลูกถ่ายอวัยวะที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ต้องรอคิวเป็นเวลานาน บางครั้งนานมากจนผู้ป่วยเสียชีวิตลงก่อน ที่จะมีอวัยวะที่เหมาะสมมาให้ปลูกถ่ายก็มี ข้อจำกัดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ อวัยวะสำหรับการปลูกถ่ายใหม่ให้กับผู้อื่นนั้นมีจำนวนจำกัด ชนิดที่ว่าการเลือกนำไปปลูกถ่ายตามอำเภอใจนั้น กลายเป็นการปิดทางรอดของผู้อื่นเสมอ คำถามที่ตามมาก็คือ เหมาะสมแล้วหรือไม่ ที่จะทำให้จอมเผด็จการกระหายสงครามรายหนึ่ง มีชีวิตเป็นอมตะ โดยต้องสละชีวิตของคนอื่นๆ อีกหลายต่อหลายคน ซึ่งอาจกลายเป็นอาชญากรรมอย่างหนึ่งไป บางทีสิ่งที่ปูตินพูดถึงอาจหมายถึงการนำอวัยวะที่ได้จากการเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการทดลอง โดยอาศัยเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์ ถ้าเป็นการพูดถึงอวัยวะที่ได้จากวิธีการนี้ ก็จะไม่เป็นการลิดรอนโอกาสการมีชีวิตอยู่ของผู้อื่น และไม่น่ากังวลในเชิงจริยธรรม แต่ก็ยังมีคำถามอยู่ดี นั่นคือเราสามารถสร้างอวัยวะในห้องทดลองได้แล้วจริงหรือ การสร้างอวัยวะของคนเราในห้องทดลอง โดยอาศัยสเต็มเซลล์ หรือที่เรียกกันว่าเทคโนโลยีออร์แกนอยด์นั้น จนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ก้าวไกลไปมากมายนัก เท่าที่ทำได้ก็เป็นเพียงแค่การลอกเลียนเนื้อเยื่อของคนเราออกมาในรูปลักษณ์ของอวัยวะต่างๆ โดยที่ยังไม่สามารถนำไปปลูกถ่ายทดแทนอวัยวะนั้นๆของมนุษย์ได้ ข้อสรุปในทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนี้ระบุว่า ออร์แกนอยด์มีคุณประโยชน์ในแง่ของการนำมาใช้เพื่อทดสอบปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกับยาใหม่ๆ หรือใช้ในการสร้างแบบจำลองของการเกิดโรค และใช้เพื่อศึกษาพัฒนาการของร่างกายมนุษย์เท่านั้น การเพาะสร้างอวัยวะที่สมบูรณ์ ถูกต้องตามขนาดและความต้องการสำหรับการนำไปใช้เพื่อปลูกถ่ายทดแทนอวัยวะเดิมของมนุษย์ ยังอยู่ไกลเกินขีดความสามารถของเทคโนโลยีออร์แกนอยด์ในปัจจุบันนี้อีกมากครับท่านปูติน แม้จะสมมุติเอาว่าเราทำได้ เรามีอวัยวะสำหรับนำไปปลูกถ่ายใหม่ไม่จำกัด สิ่งที่ปูตินพูดถึงก็ยังคงเป็นไปไม่ได้อยู่ดี ข้อเท็จจริงก็คือ อวัยวะของคนเราเสื่อมสภาพลงเมื่อคนเราอายุมากขึ้น ความสูงอายุของคนเราบั่นทอนขีดความสามารถในการอดทน รวมถึงศักยภาพในการฟื้นตัวของร่างกายก็ลดน้อยถอยลงตามไปด้วย ซึ่งทำให้การฟื้นตัวหายดีจากการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะซ้ำๆเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงนั่นเอง อุปสรรคใหญ่หลวงของแนวคิดการปลูกถ่ายอวัยวะเพื่อความเป็นอมตะอยู่ตรงที่ อวัยวะบางอย่างเราไม่สามารถปลูกถ่ายได้ หรือปลูกถ่ายไปก็ไม่เหมือนเดิม เราสามารถปลูกถ่ายไตใหม่แทนที่ไตเดิมของเราที่ทำงานไม่ปกติได้ ปลูกถ่ายตับใหม่ก็ได้ โดยที่ตัวเรายังคงเป็นคนเดิม มีอัตลักษณ์เหมือนเดิม แต่เราไม่สามารถทำแบบเดียวกันได้กับการปลูกถ่ายสมอง การปลูกถ่ายสมองอาจทำให้คนที่ครอบครองร่างกายของเราอยู่ไม่ใช่เราอีกต่อไป อันที่จริงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ประสบความสำเร็จในการยืดอายุของสัตว์หลายชนิด อาทิ ลิง หนู หรือแมลงวันผลไม้ได้แล้ว โดยอาศัยกรรมวิธีอื่น เช่น การใช้ยา การปรับเปลี่ยนพันธุกรรม การใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Cellular Reprogramming หรือการปรับเปลี่ยนเซลล์ในร่างกายให้กลับไปสู่สถานะเริ่มแรกใหม่อีกครั้ง แต่การนำเอากรรมวิธีเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้กับคน ดูเหมือนจะยังห่างไกลอยู่มากมายเหลือเกิน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ